เป็นนั้นว่าเรื่องของท่านพระโชติกะเถระ <coughs> โดยขอกล่าวต่อเมื่อคืนนี้เลยทีเดียว เพราะว่าคืนย้อนหน้าย้อนหลังก็เห็นว่าจะไม่เป็นเรื่องเป็นราว เป็นอันว่าต่อเมื่อคืนนะครับ ท่านกล่าวว่าบรรดาขุมทรัพย์ทั้งหลายขุมทรัพย์ขุมหนึ่ง ได้มีประมาณหนึ่งโยชน์ นี่ขุมหนึ่งมีประมาณสามคาวุธ ขุมหนึ่งมีประมาณกึ่งโยชน์ ในขุมหนึ่งได้มีประมาณหนึ่งคาวุธ ที่ซุ้มประตูทั้งเจ็ดซุ้ม เป็นกล่าวว่ามียักษ์อยู่เจ็ดคนยืนรักษาประตูไว้แล้ว ในซุ้มประตูที่หนึ่งยักษ์ชื่อว่า ยมโมลี พร้อมไม่ได้ยักษ์ที่เป็นบริวารหนึ่งพันคน ยึดรักษาประตูไว้แล้ว ทำการรักษาประตูไว้ที่ซุ้มประตูที่สอง ยักษ์ชื่อว่าอุปาละพร้อมไม่ได้ยักษ์ที่เป็นบริวาร ของตนสองพันคน ทำการรักษาประตูอยู่ แล้วก็ซุ้มประตูที่สามยักษ์ชื่อว่าวชิระ พร้อมไปด้วยบริวารของตนสามพันรักษาประตูอยู่ ซุ้มประตูที่สี่ ยักษ์ชื่อว่า วชิระพาหุพร้อมด้วยยักษ์ที่เป็นบริวารสี่พันคน รักษาประตูอยู่สำหรับซุ้มประตูที่ห้า ยักษ์ชื่อว่าสกตะพร้อมด้วยยักษ์ที่เป็นบริวารห้าพันคนรักษาอยู่ สำหรับซุ้มประตูที่หกยักษ์ชื่อว่าสก ตัทธะพร้อมด้วยยักษ์ที่เป็นบริวารหกพันคนรักษาอยู่ แล้วก็สำหรับซุ้มประตูที่เจ็ดยักษ์ชื่อว่าทิสามุขะพร้อมด้วยยักษ์ที่เป็นบริวารเจ็ดพันคนรักษาอยู่ คือว่ารักษาทั้งภายในและภายนอกแห่งปราสาทได้มีการรักษามั่นคงแล้วด้วยประการดังนี้ ตามธรรมบาลีจึงกล่าวว่าพระราชา ทรงพระนามว่าพระเจ้าพิมพิสาร ได้ยินข่าวมาว่าปราสาทเจ็ดชั้นซึ่งเป็นสมเด็จพระฤทธิ์แล้วบริแก้วทั้งเจ็ดประการ นี่เป็นอานุภาพที่เขาถวายวิหาร แล้วก็มีแก้วเจ็ดประการเป็นทานแก่สาธารณชน เวลาที่บรรดาประชาชนจะสร้างบ้านให้เขาพระอินทร์เห็นว่าไม่สมควร ยังได้มาบันดาลให้เกิดปราสาทเจ็ดชั้นพร้อมด้วยแก้วเจ็ดประการแล้วก็มียักษ์คำว่ายักษ์ในที่นี้ไม่ใช่ยักษ์ในเรื่องรามเกียรติ์ ยักษ์แปลว่าเทวดา หรือว่ายักษ์ประเภทนี้แปลว่าเป็นผู้บุคอันบุคคลควรจะควรจะบูชา ที่สำเร็จขึ้นนี้ก็ได้อานุภาพแห่งความดีของเขาในสมัยก่อนโน้นได้ประสาทถวายปราสาทคือวิหารแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสำคัญ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบ ว่ามีปราสาทเจ็ดชั้นซึ่งสำเร็จไปแล้วด้วยแก้วเจ็ดประการผุดขึ้นแล้วเพื่อโชติกะ มีกำแพงเจ็ดชั้นมีซุ้มเจ็ดซุ้มมีขุมทรัพย์สี่ขุมทรัพย์ผุดขึ้นแล้ว เพื่อพระโชท่านโชติกะเหมือนกัน ไม่อย่าลืมนะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนโน้นที่เขานำแก้วมณีไปถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ แล้วก็มีพระมิจฉาทิฏฐิขโมยไป เขาจึงตั้งใจอธิษฐานว่าต่อไป ขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งหมดที่ข้าพเจ้ามีอยู่คนทั้งหลายจงอย่าสามารถนำไปได้คือไม่มีใครลักไม่มีใครขโมย ไฟไม่ไหม้น้ำไม่ท่วมลมไม่พัดไม่ทำอันตรายกับทรัพย์สินของเขา ที่เป็นขึ้นอย่างนี้ก็เพราะอำนาจอธิษฐานและบารมีเป็นสำคัญ ฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลของบรรดาทุกท่าน เมื่อทำแล้วจงอย่าทิ้งอธิษฐานและบารมี แต่การอธิษฐานนี้ก็มีความสำคัญอย่างอีกท่านหนึ่งบอกว่าเมื่อทำบุญนี้แล้วทำใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้ว ขอเราจงเห็นธรรมนั้นด้วยเถิดท่านเกิดเป็นเทวดาชาติเดียวเกิดเป็นคนแล้วก็เป็นพระอรหันต์ สำหรับท่านนี้ต้องการท่องเที่ยวไปเป็นเทวดาแล้วก็เป็นมนุษย์แล้วก็เป็นพระอรหันต์ เราฟังเรื่องราวของท่านต่อไป ราชาได้ทรงส่ง ฉัตรตำแหน่งของมหาเศรษฐีสมัยนั้นคนที่จะเป็นมหาเศรษฐีพระราชาต้องแต่งตั้งให้ ส่งไปให้แล้วเขาได้เป็นผู้ชื่อว่าโชติกะเศรษฐี แล้วก็มีบรรดาหญิงผู้เป็นมีบุญ อันกระทำไว้แล้วกับเขาในชาติก่อนนั้น ได้เกิดขึ้นในอุรุอุตรกุรุทวีป สำหรับอุตรกุรุทวีปนี้เป็นทวีปที่มีความอุดมสมบูรณ์ผิดปกติ คือเป็นทวีปที่มีความสวยสดงดงามมีความเจริญรุ่งเรือง ในเขตนั้นเขาไม่ใช้ไฟต้มหุงข้าวเขาใช้แก้วมณีแสงสว่างทั้งหมดก็ใช้ด้วยอำนาจของแก้วมณี ฉะนั้นในดินแดนนี้จึงไม่รู้จักคำว่าไฟ และคนทุกคนก็มีแก้วมณีติดกายทำให้แสงสว่างมันเกิดขึ้น จะมองดูใครก็ตามมีแต่ความสวยสดงดงามด้วยกันทั้งหมด อยากจะคุยเรื่องกุรุ อยากจะคุยเรื่องอุตรกุรุทวีปให้ฟังก็เกรงว่าเรื่องนี้จะยาวเกินไป ขอยับยั้งไม่แต่เพียงแค่นี้ เป็นว่าตามพระบาลีว่าครั้งนั้นเทวดานำนางมาจากอุตรกุรุทวีปนั้นแล้ว คำว่าอุตรกุรุทวีปนี้อยู่คนละโลกกับโลกของเรา แต่ว่าอยู่ในเขตของจักรวาลมนุษย์ อย่าคุยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้มันไม่ต้องจบก็ละก็ติดอยู่แค่อุตรกุรุทวีปก็เจ๊งกันเท่านั้นแหละ เล่าเรื่องของท่านต่อไปไอ้คนอย่างผมเนี่ยเรื่องมันมาก ในเทวดาได้นำนางมาแล้วก็ให้นั่งอยู่ในห้องอันเป็นสิริคือเป็นมงคลห้องที่สวยงามมาก นางนั้นเมื่อมาก็ถือเอาท่านนานข้าวสารท่านนานหนึ่ง และแผ่นศิลาอันลุกโพลง สามแผ่น แผ่นหินอันลุกโพลงนี่ไม่จะมีไม่มีเปลวไฟมันเป็นแสงออกมา แล้วก็สำหรับอาหารของชนทั้งสองนั้นได้มีแล้ว ท่านบอกว่าอาหารสำหรับจะกิน ก็ปรากฏขึ้นในทนานข้าวสารนั่นแหละตลอดชีวิต เป็นอันว่าไม่ต้องทำมาหากินอะไรอย่างอื่น เมื่อเวลาที่ต้องการจะกินข้าวก็เกิดอาหารก็เกิดขึ้นมาในทนาน อยากจะกินขนมขนมก็มีในทนาน อยากจะกินอาหารประเภทไหนอาหารประเภทนั้นก็มีในทนาน สงสัยจริงๆนะทนานลูกนี้แกไปเก็บไว้ที่ไหน ถ้าพวกเราหาได้ย่องย่องไปเก็บมาไว้คงจะสบายมาก แต่ว่าอย่าลืมอาศัยอำนาจบารมีของท่านที่จะทราบภายหลัง ว่าทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ไม่โชติกาเศรษฐีเป็นพระอรหันต์แล้วและทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ไปทางไหนหมด ถ้าเราอยากจะได้ชาตินี้ไม่ได้เราก็ทำแบบเขาชาติหน้าก็แล้วกันก็ทำได้เหมือนกัน ท่านกล่าวตามพระบาลีว่าดังได้สดับมา ถ้าชนเหล่านั้นเป็นผู้มีความประสงค์จะยังแม้แต่เกวียนร้อยเล่มให้เต็มไปด้วยข้าวสาร มันก็จะปรากฏเป็นท่านนานอันเต็มไปด้วยข้าวสารนั่นเอง ในเวลาที่หุงหาอาหาร พวกเขาก็ใส่ข้าวสารลงไปในหม้อ แล้วก็วางไว้เบื้องบนแผ่นศิลานั้นไอ้แผ่นศิลานี้ก็ได้แก่แก้วมณีนั่นเอง แผ่นศิลาก็ลุกโพลงขึ้นขณะนั้นนั่นเองเมื่ออาหารสุก แล้ว แสงสว่างดับไปคือความร้อนสลายไป พวกเขาก็รู้ว่าอาหารนั้นสุกแล้วด้วยสัญญาณนั้นนั่นเอง แม้ในเวลาที่จะแกง ของควรแกงเป็นต้น ก็มีเรื่องเหมือนกันมันก็ปรากฏขึ้นแบบนั้นเป็นนั้นว่าเขาต้องสอง หุงต้มอาหารไม่ได้แผ่นศิลาที่ลุกโพลงด้วยประการดังนี้ ความจริงไอ้หินก้อนนี้เราได้ไว้ก็ดีเหมือนกัน ได้อยากจะได้อย่างเขาก็ไม่สำคัญทำแบบเขาก็ได้แต่มันจะดีอะไร จะร่ำรวยขนาดไหนจะมีของพิเศษขนาดไหนก็มีขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ไม่ได้เกิดประโยชน์ ถ้ามันดีจริงๆท่านโชติกาเศรษฐีก็ไม่ต้องเป็นพระอรหันต์ นี่เป็นอันว่าในที่สุดแห่งชีวิตของท่านท่านก็เป็นพระอรหันต์เอาคุยเรื่องของท่านต่อไป บรรดาชนเหล่านั้นย่อมรู้ด้วยการแสงสว่างคืออยู่ด้วยแสงสว่างแห่งแก้วมณี ที่ไม่รู้แสงสว่างของไฟหรือประทีปเลยคือบ้านนั้นไม่มีไม่ได้ใช้ไฟ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าไม่ได้ใช้ใต้ไม่ได้ใช้ตะเกียงไม่ได้ใช้เทียน น่ากลัวจะโง่มากนะ ถ้าใครก็บอกว่าไฟฟ้าดับตะเกียงดับแกคงไม่รู้จักหรอก เพราะบ้านแกไม่มีใช้ ตามพระบาลีท่านกล่าวต่อไปว่าสมบัติของโชติกาเศรษฐีนั้นมีมากเห็นประการดังนี้ ได้ปรากฏไว้ทั่วชมพูทวีปทั้งสิ้นบรรดามหาชนทั้งหลายเทียมยานเป็นต้นมาเพื่อดูทรัพย์สินของท่าน สำหรับท่านโชติกาเศรษฐี สั่งให้หุงต้มอาหารข้าวสารที่นำมาจากอุตรอุตรกุรุทวีปแล้ว ให้แจกจ่ายกับบุคคลทั้งหลายที่มาชมบ้านชมเมืองของท่าน แล้วก็สั่งว่าท่านทั้งหลายจงถือเอาผ้า จงถือเอาเครื่องประดับ จากต้นกัลปพฤกษ์ทั้งหลาย คำว่าต้นกัลปพฤกษ์นี้ถ้าเราต้องการเพชรนิลจินดาเราสอยลงมามันก็เป็นเพชร ต้องการเงินทองดึงลงมามันก็เป็นเงินเป็นทอง ต้องการผ้าผ่อนทนสบายต้องการอะไรได้ตามความประสงค์ เอ๊ะความจริงต้นไม้อย่างนี้เรามีสักต้นก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ชวนคนเข้ามาหาผลจากต้นไม้ต้นนี้แล้วก็นอนดูให้มันสบาย ในเวลานี้ไม่มีก็ช่างไปแล้วเราก็ไม่อยากจะได้อีก ทั้งนี้เพราะอะไรถึงแม้ว่าจะมีอย่างนี้เราก็แก่ทุกวันแล้วก็ป่วยทุกวันแล้วก็ตายเสมอ มันจะมีประโยชน์อะไรสำหรับทรัพย์สมบัติที่เป็นปัจจัยกับขันธ์ห้า คุยต่อไป แล้วท่านก็เปิดปากขุมทรัพย์ที่มีประมาณหนึ่งคาวุต แล้วก็สั่งว่าบรรดาท่านทั้งหลายจงถือเอาทรัพย์พอแก่ยังอัตภาพที่สามารถจะนำไปได้ เอากันแค่แบกไหวที่แบกไม่ไหวยาวไป เป็นอันว่าบรรดาประชาชนทั้งหลายในชมพูทวีปทั้งสิ้น ถือเอาทรัพย์ไปปากแห่งขุมทรัพย์ก็ไม่ได้บกพร่องคือทรัพย์มันเต็มอยู่ขนาดไหนก็เต็มอยู่ขนาดนั้น จะปรากฏว่ายุบลงมาสักนิดหนึ่งก็ไม่มี ความจริงขุมทรัพย์อย่างนี้ถ้าเรามีสักขุมก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าประโยชน์อะไรสำหรับที่ร่างกายของเรามันจะตาย ถ้าขุมทรัพย์ประเภทนี้ดีจริงๆท่านโชติกาเศรษฐีก็ไม่ต้องการความเป็นอรหันต์ นี่ในที่สุดท่านต้องการเป็นอรหันต์ก็เป็นว่าขุมทรัพย์ไม่ได้ประเสริฐคือไม่สามารถจะทำชีวิตของเราให้หนุ่มให้สาวได้ตลอดกาลตลอดสมัย ในที่สุดสามารถทรัพย์ขุมทรัพย์ไม่สามารถจะดึงร่างกายของเราได้ร่างกายเราก็แก่ทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วในที่สุดก็ตายเมาทรัพย์ไม่เป็นเรื่อง ท่านกล่าวต่อไปว่านั่นเป็นผลแห่งรัตนะ ที่เขาโปรยลงทำให้เป็นทรายเอาแก้วเจ็ดรายการในชาติก่อนโน้น โปรยลงถึงแค่เข่าให้บรรดาประชาชนนั้นหลายหยิบเอาไปหยิบเอาไป เมื่อหมดแล้วก็มาเทใหม่อีกเอาข้าไปหมดแล้วก็มาเทใหม่อีก อันนี้เป็นผลให้ท่านโชติกาเศรษฐีมีมหาสมบัติเพียงเพียงนี้ ท่านกล่าวต่อไปอีกว่าเมื่อมหาชน ต่างคนต่างถือเอาผ้าอาภรณ์เครื่องประดับต่างๆและทรัพย์ตามความปรารถนาไปอยู่เช่นนั้น พระเจ้าพิมพิสารมีพระราชประสงค์จะทอดพระเนตรพระสายของโชติกาเศรษฐี ในเมื่อมหาชนมาอยู่จึงไม่ได้มีโอกาสหมายความเวลาที่ขอชาวบ้านเขามาชมกันเต็มนะ ท่านเป็นพระราชาก็ไม่มีโอกาสจะเข้าไปได้ ในการต่อมาเมื่อเวลาที่บุคคลทั้งหลายน้อยลง เพราะต่างคนต่างถือของที่ตนชอบใจไปตามความปรารถนาแล้ว พระราชาจึงตรัสกับบิดาของโชติกาว่า ฉันมีความประสงค์จะชมปราสาทบุตรของท่าน บิดาของท่านโชติกะนั้นจะได้กราบทูลว่าดีแล้วพระพุทธเจ้าข้าข้าแต่สมมติเทพ และก็บอกกับบุตรชายว่าพ่อพระราชามีพระราชประสงค์จะทอดพระเนตรปราสาทของเธอ เขารับคำจากบิดาว่าดีแล้วละดีละคุณพ่อ ขอพระองค์จงเสด็จมาเถิด พระราชาได้เสด็จไปที่นั้นพร้อมบริข้าราชบริพารเป็นอันมาก ทาสีคือทาสผู้หญิงผู้ปัดกวาดเทหยากเยื่อที่ซุ้มประตูที่หนึ่ง ได้ถวายมือแด่พระราชาคือไหว้ พระราชาทรงอาย แล้วกัน <coughs> ดันไปอายคนรับใช้เธออายตรงไหนนะนะดูกันก่อนว่าอายตรงไหน พระราชาทรงละอายด้วยมีความสำคัญว่าเป็นภรรยาของท่านมหาเศรษฐีเอาแล้วที่ประตูเอ้ย <coughs> นี่ผู้หญิงรับใช้คงจะมีเครื่องประดับมีแต่งกายสวยสดงดงามเป็นพิเศษพระราชาคิดว่าคนนี้เป็นภรรยาของท่านโชติกาเศรษฐี จึงทรงวางพระหัตถ์ลงที่แขนของนาง พระราชาทรงมีความสำคัญว่าทาสีแม้ที่ซุ้มประตู ที่เหลือทั้งหลายว่าเป็นภรรยาของท่านมหาเศรษฐีทั้งหมดเอาเข้านั่น นี่ความจริงคนรับใช้แก่คนยาสวยบอกไม่ถูกแต่งตัวกันตามสบายนะเขาจะเลือกอะไรก็ได้ เป็นนั้นว่าคนรับใช้หน้าประตูทุกทั้งเจ็ดประตูมีหลายคนในกันเป็นผู้หญิง พระราชาเลยเหมาโมเมโปเปตานังว่าคนทุกคนเป็นภรรยาของโชติกาเศรษฐีหมด สำหรับเช่นโชติกาเศรษฐีมาต้อนรับพระราชาถวายบังคมแล้ว นี่ก็นั่งอยู่เบื้องหน้าของพระองค์กราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ ขอเชิญพระองค์เสด็จไปข้างหน้าเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ แผ่นดินที่ประดับไปด้วยแก้วมณีย่อมปรากฏแก่พระองค์พระราชา หมายความว่าแผ่นดินทั้งผืนที่ก็สร้างบ้านสร้างปราสาทมันมีแก้วมณีเต็มไปหมด เป็นเหมือนกับเหวลึกตั้งร้อยชั่วคนแม่ ถ้าแก้วมณีมันใสมองไปแล้วก็เหมือนกับเป็นน้ำเหวลึก ถ้าเธอทรงมีความสำคัญว่าโชติกานี้ขุดบ่อไว้เพื่อต้องการจะจับเราเอาคนนั้น ฟังดูให้ดีนะ ใครอยากจะรวยแบบนี้ก็ทำตามเขามันเรื่องเล็กๆเราก็ทำได้ แต่สำคัญว่าเราจะขี้เหนียวก็เท่านั้นแหละ ความจริงถ้าเรายังไม่อยากปณิพานกัน จะลองทำแบบโชติกาเศรษฐีเล่นโกโก้สักชาติมันก็ยังจะได้นะ แต่ว่าใครจะทำก็ทำไปคนพูดไม่ทำขี้เกียจแก่ขี้เกียจป่วยขี้เกียจตาย ตายจากชาตินี้แล้วมันจะไปไหนก็ช่างไม่อยากจะมาเกิดเป็นคนไม่อยากจะเกิดเป็นเทวดาไม่อยากจะเกิดเป็นพรหม ไม่เกิดซะดีกว่าไอ้เกิดนี่มันยุ่งจังนี่พูดไปไอ้หวัดมันก็กินจมูกก็ฟุดฟาดฟุดฟาดฟุดฟาด ชาติทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ไม่ได้ความ เอาคุยกันต่อไป พระราชาท่านบอกว่าถ้าไม่อาจที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปได้เพราะเกรงว่าจะตกหลุม ท่านโชติกาจึงกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ ข้างหน้านี้ไม่ใช่บ่อพระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงเสด็จไปข้างหลังข้าพระพุทธเจ้าหมายว่าตามหลังข้าพระพุทธเจ้ามาข้างหน้าไม่ใช่บ่อ ข้าพระพุทธเจ้าอย่าเดินนำหน้าขอพระองค์เสด็จตามมาเถิดพระเจ้าค่ะ แล้วก็นำเสด็จพระราชาไป สำหรับพระราชาทรงเหยียบพื้นในบริเวณที่โชติกะเหยียบแล้ว ก็เด็ดเที่ยวทอดพระเนตรปราสาทตั้งแต่พื้นชั้นล่าง ถ้ามันไม่หยุดแค่ชั้นล่างมันจะขึ้นชั้นบน คงจะขึ้นชั้นบนเขาบอกตั้งท่านบอกว่าตั้งแต่พื้นชั้นล่างก็หมายถึงว่าขึ้นชั้นบนด้วย ในคราวนั้นพระราชกุมารสมนามว่าอาชาตศัตรู ลงจับองคุลีของพระราชบิดา จับนิ้วมือนะตามพ่อเข้าไป เสด็จเที่ยวไปอยู่ทรงดำริว่าโอ๋หนอ ทูลกระหม่อมของเราเป็นอันธพาล ที่ว่ากหบดีผู้ยังอยู่ปราสาทที่ทำด้วยแก้วเจ็ดประการนี้ได้ ทูลกระหม่อมของเรานี่เป็นถึงพระราชา ยังประทับอยู่ในพระราชมณเฑียรที่ทำด้วยไม้ บัดนี้เราจะไปอ๋อ เราจะเป็นราชาแล้วจะไม่ให้กบดีผู้นี้อยู่ในปราสาทหลังนี้นี่ความเป็นอันธพาลของชาติศัตรูนั้นเริ่มตั้งแต่เป็นเด็ก อิจฉาคิดว่าพ่อเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ยังมีที่อยู่ทำด้วยไม้ แต่ว่าคนนี้เป็นคนในขอบเขตขันธสีมาเป็นราษฎร ได้อยู่ปราสาทเพราะไม่ได้แก้วเจตการคิดว่าถ้าเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินเมื่อไหร่ ปราสาทหลังนี้จะเป็นของเราเจ้าเราจะไม่ยอมให้เจ้าของอยู่นี่นะพระคุณ พอเริ่มต้นเป็นศัตรูกับความดีมาตั้งแต่เด็กนี่ทีนี้คบเทวทัตดันตกโลหะกุมพีไม่ลงอเวจีก็บุญแล้ว เมื่อพระราชากำลังเสด็จอยู่ที่พื้นปราสาทนั่นเอง เป็นเวลาเสวยพระกยาหารเช้าท้าวเธอตรัสเรียกธรรมหาเศรษฐีแล้วตรัสว่า ท่านมหาเศรษฐีพวกเราจะบริโภคอาหารเช้าในที่นี้ แต่มหาเศรษฐียังกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ ข้าพระองค์ก็ทราบอยู่พระกยาหารสำหรับสมสำหรับท่านสมมติเทพข้าพระองค์เตรียมไว้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ท้าวเธอทรงสงสนานคืออาบน้ำด้วยน้ำหอมสิบหกหม้อแล้ว ประทับบนบัลลังก์ อันเป็นที่นั่งของโชติกาเศรษฐีนั่นเอง ที่เขาตกแต่งไว้เป็นมณฑปเป็นที่นั่งของพระมหาเศรษฐีซึ่งทำมาด้วยแก้วโอ้โห ก็อะไรอย่างนี้นะ ครั้งนั้นบรรดาบุรุษทั้งหลายถวายน้ำสำหรับล้างพระพักตร์ล้างนะไม่ใช่ล้าง ล้างพระพักตร์แก่เท้าเธอแล้วก็คดข้าวปลายญาติที่เปียกจากภาชนะทองคำที่มีค่าได้แสนหนึ่งวางไว้ตรงพระพักตร์พระราชาทรงเริ่มเสวยได้มีความสำคัญว่า เป็นโภชนะ เอ๊ะยังไงกันแน่เนี่ย ท่านมหาเศรษฐีกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพนี่ไม่ใช่โภชนะพระพุทธเจ้าข้า อันนี้เป็นข้าวมธุปายาสเปียกแล้วกัน ให้โภชนะมันก็ของกิน ข้าวมธุปายาสก็กินทำไมบอกไม่ใช่โภชนะแปลก พวกบุรุษคดภาชนะใส่ในภาชนะทองคำอันวางไปได้แล้วบนถาดเดิม ได้ยินว่าการบริโภคโภชนะคืออาหารในวันนั้น ด้วยไออุ่นที่พุ่งขึ้นจากภาชนะ ข้าวปลายาตเปียกนั้นย่อมเป็นเหตุนำมาซึ่งความสบาย พระราชาเมื่อเสวยโภชนะมีรสอร่อยก็ไม่ได้ทรง รู้จักประมาณ ไม่รู้จักประมาณนี้คุณจะล่อซะเต็มที่นะ มันอร่อยดีที่บ้านไม่เคยมีเนี่ยล่อให้ถนัด ลำดับนั้นท่านมหาเศรษฐีได้ถวายบังคมกระเท้าถือว่าเธอเธอ ได้ไปครองอัญชลีกราบทูลว่าพอทีพระพุทธเจ้าค่ะ เพียงเท่านี้พอแล้วพระองค์ไม่ทรงปรารถ สามารถเพื่อจะบริโภคให้ยิ่งไปกว่านี้ได้ แต่คราวนั้นพระราชาคิดในใจและตรัสถามเขาว่าข้าบดี เธอทำความหนักใจหรือจึงได้ทูลทัดทานเราอย่างนี้ ท่านมหาเศรษฐีได้กราบทูลว่าข้อนั้นหาไม่ได้พระพุทธเจ้าข้าคือไม่ใช่กลัวเปลือง เพราะว่าพัด เมื่อหมู่พลของข้าพระองค์แม้ทั้งหมด นี่แหละ ก็อันนี้แหละแกงก็อันนี้แหละแต่ถ้าว่าข้าพระองค์กลัวแต่ความเสื่อมยศ พระราชาทรงถามว่านี่ฉันกินแบบนี้นะมันจะเพื่อเสื่อมยศอะไร นี่เป็นว่าข้าวของเขาคนชงคนใช้เขากินแบบนี้หมด ท่านเศรษฐียังกราบทูลว่าด้วยเหตุสักแต่ว่าความอึดอัดแห่งพระวรกาย อย่าพึงมีแก่ข้าแก่สมมติเทพ ข้าพระองค์กลัวแต่คำตำหนิว่าวานนี้พระราชาเสวยอาหารในเรือนของท่านมหาเศรษฐี เศรษฐีก็จะทำอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งถวายเป็นแน่พระราชาจึงไม่สบาย พระราชาจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้น ท่านจงนำอาหารกลับไปและจงนำน้ำมา ในเวลาที่เสร็จภัตกิจพระราชา อะไรพระราชบริพารทั้งหมดก็บริโภคพันนั่นแหละอ๋อเหมือนบาลีท่านว่ายุ่ง เมื่อพระราชาเสวยแล้วบรรดาข้าราชบริพารทั้งหมดก็กินของที่พระราชาทรงเสวย เป็นนั้นว่าบ้านนี้เขาไม่ได้แยกกัน พ่อบ้านแม่เรือนกินอย่างนี้คนใช้ก็กินอย่างนี้เพราะความเป็นมหาเศรษฐีของเขา อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วแสดงว่าเรื่องราวนี้ต้องหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี